นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเริ่มไปกันเลยนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ ผมในรายการคุยข่าวเล่าไอเดียนะครับ ในช่องไอเดียลงทุนนะครับ เพื่อที่จะเอาข่าวคราวมาอัปเดตให้เพื่อนๆนักลงทุนได้ทราบกันนะครับว่าข่าวที่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่เราเข้าไปลงทุนหรือข่าวที่ น่าจะเข้ามามีผลกระทบกับหุ้นของเราเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับว่ามีอย่างไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปดูกราฟกันนะครับว่ากราฟที่อยากจะให้ดู สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ เราไปดูสภาพตลาดกันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันก่อนนะครับ โอเค ข่าวแรกที่ผมเอามาฝากนะครับก็คือ ในส่วนของตัว Elon Musk เนี่ยมีการเปิดตัว Grok นะครับเพื่อ เป็นแชท AI แชทที่เป็นเหมือนกับ ChatGPT หรือ Bard ของ Google หรือว่า Anthropic เนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ Elon Musk เนี่ยอ้างว่าหรือมีการทำ benchmark แล้วเนี่ยพบว่า Grok เนี่ย สามารถทำได้ดี มีประสิทธิภาพมากกว่า ChatGPT เวอร์ชัน3.5 นะครับ แต่ว่ายังแพ้อยู่อีก 3 ตัวก็คือ PaLM นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัว ChatGPT 4 นะครับ ที่ยังมี คะแนนน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าการพัฒนาของทีมของ Elon Musk เนี่ยในการพัฒนาตัว AI เนี่ยก็ค่อนข้างจะ พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการประกาศทีมออกมาเนี่ยตอนต้นประมาณเดือน July นะครับ อันนี้เนี่ยพัฒนามาแล้วก็สามารถทำประสิทธิภาพได้ขึ้นมาใกล้เคียงกับ ChatGPT 4 เลยนะครับElon Musk บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในสถานะเบต้าอยู่ยังไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปใช้งานนะครับ ถ้าเกิดผ่านจากสถานะเบต้าแล้วจะ มีการ Public ให้กับ ลูกค้าของ x.com นะครับ หรือว่า Twitter เก่านะครับ กลุ่มที่จะได้ใช้กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีการจ่ายเงินเป็น Premium Plus นะครับเนี่ยฮะเป็นแพ็กเกจสูงสุดของ x.com นะครับ อันนี้เนี่ย สิ่งที่ตัว x.ai เนี่ยออกมาแบบนี้เนี่ยนั้นแสดงว่าก็จะไปกระเทือนต่อแชท AI ของ ไม่ว่าจะเป็น OpenAI Anthropic หรือว่า Bard ของตัว Google นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่น่าจับตามองก็คือตัว Elon Musk เนี่ยจะเอาตัว AI อันนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับ ผลิตภัณฑ์อะไรที่ตัวเองมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นของ Tesla ก็ตาม หรือว่าของ X หรือว่า Twitter เดิมนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ ลูกค้า มีการแย่งส่วนแบ่ง ของลูกค้าของ AI เจ้าอื่นๆออกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้มีผลกระทบกับหุ้นไม่ว่าจะเป็น Amazon Google Meta นะครับ ที่จะมีผลกระทบต่อส่วนแบ่งรายได้ของตัว AI นะครับ กลุ่ม AI นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือที่จะทำให้ตัวชิป GPU ของตัว NVIDIA เนี่ยอาจจะต้อง มีการใช้งานมากขึ้นนะครับ เนื่องจากตัว AI มีการใช้ ต้องการใช้ตัว GPU ในการประมวลผลค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาดหรือว่า ทำให้ปฏิวัติอุตสาหกรรมในภาคของ AI นะครับ คิดว่า Tesla ในอนาคตอาจจะ มี AI เป็นตัว Assistant ให้กับผู้ขับขี่หรือว่าคนที่ใช้งานรถ Tesla ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามดูว่าอนาคตเนี่ย Elon Musk จะเอาเข้าไปประยุกต์ใช้ในตัว Tesla หรือเปล่านะครับ ข่าวถัดมานะครับ ตัว SpaceX อันนี้น่าสนใจนะครับSpaceX เนี่ยของ Elon Musk บอกว่า Starlink ที่เป็นบริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมวงโคจรต่ำของ SpaceX เนี่ย ตอนนี้เนี่ยสามารถสร้างกระแสเงินสดให้เพียงพอหรือว่าอยู่ในจุดคุ้มทุนได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย คือการ ได้รายได้จากการให้บริการเนี่ย เท่ากับทุนที่จ่ายไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยมองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย ตัว Starlink ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำเงินให้กับ SpaceX ได้นะครับ ตัว ส่วนหนึ่งเนี่ย ตัว Elon Musk เนี่ยก็จะบอกว่า มีแนวคิดที่จะแยกตัว Starlink ออกมาจาก SpaceX เพื่อที่จะเข้าจดทะเบียนหรือว่าทำ IPO ระดมทุนที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่า จะเป็นลักษณะของการปฏิวัติ การสื่อสารอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมนะครับ เนื่องจากสามารถครอบคลุมได้ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้เนี่ย Starlink เนี่ยมีการส่งดาวเทียมออกไปแล้วมากกว่า 5,000 ดวงนะครับ ที่อยู่ขึ้นไปอยู่ในอวกาศนะครับ แล้วก็มีลูกค้าใช้งานตัว Starlink เนี่ยมากกว่า 2 ล้านคนแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจ อีกหน่อยเราคงได้ลุ้น IPO ของตัว Starlink ของ SpaceX ของ Elon Musk นะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีคุณจีกอฟสวัสดีคุณเอ็นเซอร์เพนนะครับ วันนี้คุณจีกอฟเข้า Tesla ไปแล้ว1หุ้นนะครับ โอ้ ก็ คือ มองกันยาวๆนะครับในภาคของ AI เนี่ย มี 4-5 เจ้าที่แข่งขันกันดุเดือดมากแล้วมีแนวคิดที่แตกต่างกันในการพัฒนา AI นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ โอเค Merck นะฮะเดี๋ยวดูให้ครับว่า กลับตัว <laughs> ไม่กลับตัวสักทีอาจจะกลับตัวโดยที่เริ่มกลับตัวเราก็ควรจะเข้าเลยก็ได้นะครับเพราะจะได้ราคาต่ำกว่าจุดที่ confirm ว่ากลับตัวนะฮะ อันนี้ข่าวของ Starlink นะครับStarlink เนี่ยลุ้น IPO นะฮะเพราะว่า น่าสนใจและน่าจะเป็น IPO ที่ราคาอาจจะพุ่งขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ ข่าวต่อมาเป็นข่าวที่ Netflix อันนี้เนี่ย คาดว่าน่าจะสามารถทำให้ไตรมาสหรือว่าผลประกอบการรายได้รวมของ ตัว Netflix เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับเนื่องจาก Netflix ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดให้มีการสมัครสมาชิกแบบ มีโฆษณานะครับอันนี้เนี่ยเปิดมาครบ1ปีเนี่ย มีผู้ใช้สมัครแล้วถึง15ล้านบัญชีนะครับอันนี้เนี่ย Netflix บอกว่า มีแนวโน้มที่จะเป็นช่องทางรายได้ใหม่ของแพลตฟอร์มนะครับสตรีมมิ่งต่างๆจากเดิมพึ่งพาเพียงแค่ รายได้จากสมาชิกเพียงอย่างเดียว นั่นหมายความว่า Netflix อาจจะคำนวณแล้ว ว่าช่องทางนี้อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถสร้าง รายได้ให้กับ Netflix อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับอันนี้เนี่ยแต่ว่าในประเทศไทยยังไม่มีให้บริการแพ็กเกจลักษณะนี้นะครับ อันนี้เนี่ย นอกจาก Netflix จะมีการปรับราคา ค่าแพ็กเกจแล้วเนี่ยช่องทางนี้อีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถทำให้ รายได้ของ Netflix เนี่ยมีการเติบโตมากขึ้น รายได้เติบโตหุ้นก็เติบโตตามนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะต้องติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมได้มีการไปสมัครสมาชิกของ เว็บไซต์ Research เว็บไซต์หนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ลองวิเคราะห์ดูว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมีพื้นฐานเป็นยังไงแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในจุดที่เหมาะสมหรือไม่หรือว่า fair price นะครับ fair value price นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมีการทำออกมาเป็นลักษณะของ weekly ดูอันนี้ กำลังศึกษาอยู่นะครับว่าจะสามารถทำออกมายังไงให้ทุกคนได้ดูแล้วเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ โอเคNetflix ไปแล้วนะครับ ต่อมา ข่าวที่ ครั้งที่แล้วที่ผมไลฟ์ไปคือตัว Apple เนี่ยผลประกอบการค่อนข้างที่จะมีปัญหาคือลดมา 1% year on year นะครับ Confirm แล้วว่าปีนี้ iPad ไม่มีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ก็ เลื่อนไปเป็นปีหน้านะครับ ตัวผู้เชี่ยวชาญของ สำนักข่าวบูมเบิร์กนะครับ ออกมารายงานแล้วว่าการอัปเดต เวอร์ชัน iPad จะเลื่อนไปเป็นปีหน้า และจะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ในปีหน้าเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะมีผลกระทบกับ Apple นะครับ อันนี้เนี่ยก็ อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ การ ช้อน Apple เราอาจจะต้องมองไป ในภาพไกลๆนิดหนึ่งว่า Apple จะสามารถที่จะ สามารถทำไตรมาสได้เพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ ในปีหน้าเนี่ย Apple จะมีการเปิดการขายตัว Apple Vision Pro นะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องไปติดตามดูว่า Apple Vision Pro สามารถช่วย ให้รายได้ของ Apple เติบโตได้หรือไม่นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่น่ากังวลในส่วนของรายได้ของ Apple นะครับ แล้วก็ต้องไปดูว่า AI ของ Apple ที่จะเอามาประยุกต์ใช้ในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย จะสามารถทำได้ดีหรือไม่นะครับ อันนี้มีข่าวเพิ่มเติม อันนี้วงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ แซมแบงค์แมนฟรีดนะครับ อดีต CEO ไอตัว FTX เนี่ย ถูกคณะลูกขุนเนี่ย ตัดสินว่าผิดครบทั้ง 7 ข้อหานะครับในการที่ถูกฟ้องในศาลนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ถ้า ศาลมีการ สั่ง ตรงตามคณะลูกขุนเนี่ย แซมอาจจะมีการถูกจำคุกถึง 115 ปีนะครับ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าใครได้รับผลกระทบจาก FTX บ้างหรือเปล่า ส่วนตัวผมได้รับผลกระทบด้วยนะครับ มี ทรัพย์สินที่เป็นดิจิทัล อยู่ในนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็รออยู่ว่า ศาลจะตัดสินแล้วก็ให้มีการชดใช้ หรือว่า คืนทรัพย์สินออกมาเมื่อไหร่นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับ หวังว่าจะให้คืนมา พอสมควรนะครับ โอเค ข่าวที่ผมเอามาฝากประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะพยายามมาไลฟ์เป็น วันเว้นวันนะครับ อาจจะเป็นวันจันทร์พุธ ศุกร์นะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะพยายามทำรีวิวหุ้นออกมา ให้ได้สักหนึ่งตัวนะครับ ในแต่ละอาทิตย์นะครับ โอเค เราไปดูภาพตลาดกันนิดนึงนะครับ วันนี้เป็นยังไงนะครับ วันนี้ตลาด ที่ ที่บวกขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นหุ้น tech นะครับเนี่ยฮะ นำโดย Apple เนี่ยบวกมา 0.74 นะครับ Nvidia 1.86 นะครับยังบวกแรงอยู่นะครับ ก็กระแส AI ยังคงแรงไม่หยุดนะครับ Lilly 1.55 นะครับแล้วก็ในส่วนของ Google บวกมา 0.18 นะครับ Microsoft บวกมา 0.81 นะครับ Meta บวกมา 0.757 นะครับ ส่วน Amazon บวกมา 0.89 นะครับแล้วก็ตัวที่มาแรงมากๆอีกตัวหนึ่งก็คือ Tesla นะครับที่ Elon Musk เพิ่งเปิดตัวAI ที่เป็นลักษณะแชท ออกมานะครับ Merck บวกมา 0.17 นะครับของ คุณจีกอฟน่าจะดูว่าจะกลับตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนะวันนี้เดี๋ยวลองไล่เรียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไล่ลงไปเลยแล้วกันสักประมาณสัก เป็นสัก10หุ้นก็ได้ฮะเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้ดูตัวไหนก็พิมพ์เข้ามานะครับ เดี๋ยวดูหุ้น Merck ให้คุณจีกอฟก่อนแล้วกันนะครับ ก็ดูไม่ เลวนะฮะของ Merck นะครับ โอเค Merck ลงมาแตะ time frame มันเนี่ย Merck มาแตะตรง เดี๋ยวผมขอ ขยับนิดหนึ่ง Time frame มันเนี่ย Merck มาแตะตรงเส้น EMA 20 นะครับ อันนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็ แต่ว่า ตัว MACD เนี่ย MACD เนี่ย ลงนะครับ แล้วก็ RSI ก็ยังลงอยู่ แต่ว่าลงมาถือว่า oversold แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า time frame day เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เนี่ยฮะ Time Frame Day ดูน่าสนใจครับคุณจีกอบก็คือ มุมมองผมก็คือไม่น่าจะหลุดลงมามากนะครับ เนี่ยฮะ จากเดิมเนี่ยที่ผมขีดเส้นไว้เห็นไหมฮะ ตรงที่เป็นแนวรับตรงนี้เนี่ย แนวรับถึงแนวรับแล้วเด้งขึ้น ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับถ้าดูจากตัว MACD นะครับ MACD เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับในส่วนของ RSI ก็แนวโน้มตัดขึ้นแล้วนะฮะถึงว่าจะอยู่ โซนด้านบนก็ตามนะครับ RSI เนี่ยตัดขึ้นนะครับ มีแนวโน้มขึ้นนะครับแล้วในส่วนของตัวMoney Flow เนี่ย Money Flow ก็ ทรงๆนะครับที่มีไหลออกเล็กน้อยนะครับแต่ยังอยู่ในโซนกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูใน Time Frame ย่อยๆนิดหนึ่งว่า เริ่มกลับตัวบ้างหรือยัง Time Frame ย่อยก็ยังมองไม่เห็นการกลับตัวในมุมของตัว Smart MCDX นะครับ ถ้าเป็น Time Frame 10-30 นาทีเนี่ย เป็นลักษณะของ Sideway นะครับ ผมว่าน่าสนใจในส่วนของตัว Merck ไม่น่าจะหลุดมากไปกว่านี้นะครับถ้าเกิดดูจากพื้นฐานด้วยนะครับแล้วก็ตัวผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยฮะบวก เซอร์ไพรส์ตลาดตั้ง 9% นะครับไอตัวกำไรสุทธิกำไรต่อหุ้นนะครับแล้วก็รายได้รวมเนี่ย ทำได้ดีกว่าคาด 4.35% นะครับ ผมว่า ยังถ้าลงมาเนี่ยผมว่าเก็บที่โซนเดิมได้ฮะตรงแนวรับเดิมเนี่ยฮะ แต่ดูแล้วเนี่ยทรงเนี้ย เป็นภาพของลักษณะของ sideway เพื่อที่จะ ออกข้างไปนะครับแล้วก็อาจจะกลับตัวขึ้นไปได้ถ้าเกิดลักษณะของผลประกอบการออกมาดีมากขึ้นนะครับ ยังมีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับ Approve อันเนี้ยมี approve อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ต้องไปติดตามดูนะครับมีการ approve อยู่ มีอยู่2ตัวนะครับที่ Merck ได้รับการ approve แต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปดู ผมมองว่าตัว Merck น่าสนใจอาจจะกลับตัวขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงมาเนี่ยก็โซนเดิมนะฮะประมาณ100 100.37 นะครับ นะฮะ เข้าไปแล้ว ไม่แต่ว่าไม่มั่นใจด้วยซ้ำอีกว่า โอเค BTC ตกรถฮะ ไม่แน่ใจฮะ เดี๋ยวอาจจะมีย่อลงมาก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดู Apple กันนิดหนึ่งนะครับ Time Frame Day Apple ขึ้นมานะครับ Apple ขึ้นมาแล้ว ดูทีท่า อันนี้เนี่ยต้อง คือถ้าเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลยสามารถทำ High เหนือ181 ได้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวจุดแนวต้านตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเลยไปได้เนี่ยก็สามารถที่จะยกขึ้นไปกลับเป็นทิศทางขาขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิด Apple สามารถฝ่าแนว 181.53 ไปได้นะครับ ก็น่าจะกลับตัวขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า ขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่สามารถเลยขึ้นไปทะลุ 181.53 เนี่ย อาจจะกลับตัวลงได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง แต่ว่าตัวMACD เนี่ยดูขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว RSI เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยมี เหมือนมันโค้งๆนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่า จะลงต่อได้หรือจะลงต่อหรือไม่นะครับ การขึ้นไปแบบนี้ ต้องให้เลย 181.53 นะครับ ถึงจะ กลับเป็นแนว โน้มขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปได้แล้วก็ยังมีแนวอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่เป็นแนวต้านนะครับ ก็คือ189.74 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากไตรมาสของ Apple ผมยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถกลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะขึ้นไปแล้วมีการย่อกลับลงมาได้นะครับ อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดย่อลงมาก็อาจจะลงมารับได้นะครับ ถ้าเกิดยังมั่นใจในพื้นฐานของ Apple อยู่นะครับ มาดู Tesla นะครับ Tesla ตอนนี้เนี่ยน่าจะ เป็นอย่างไรนะครับTesla ยังถ้าเกิดใน time frame มันเนี่ย นะฮะ Tesla Time Frame Month เดือนนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่า ต้องดูว่าสามารถที่จะ ปิดเดือนเนี่ย อันนี้ยังอีกไกลนิดหนึ่งนะครับ คือสิ้นเดือนเนี่ยสามารถขึ้นไปเหนือแท่งเดิมได้หรือไม่นะครับ อันนี้เนี่ยต้องตามไปดูแต่ว่าตัว RSI ตัว RSI MACD เนี่ย ยังเป็นแนวโน้มลงนะครับใน time frame month นะครับ แต่ว่ามาดู time frame day กันนิดหนึ่ง เนี่ย time frame day เนี่ย ตัว Tesla มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้แต่ว่า ก็ยังไม่ค่อยแรงมากนะครับ อันนี้เนี่ยตัวMoney Flow ก็ยังขึ้นได้ไม่มีทุนเข้ามาแรงพอสมควรนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ตัว Smart MCDX เนี่ยยังไม่เห็นการกลับตัวนะครับ เนื่องจาก ราคายังไม่ขึ้นไปอยู่เหนือ เส้น EMA 200 นะครับ อันนี้เนี่ยต้องรอนิดนึงเพื่อที่จะ confirm นะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย ทรง เนี่ยฮะ เขามีกรอบการ เหมือนเขาจะ sideway อยู่แนวนี้ฮะ ระหว่าง195 จนถึง 294 นะครับ ถ้าขึ้นไปเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าจะทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยต้องรอ confirm การยืนเหนือเส้น EMA 200 ก่อนนะครับ โอเค เห็นนะฮะ วันนี้ผมมีตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับที่จะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เนี่ยฮะ การทำ Triple Bottom แล้วฮะ ของตัวRoblox นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใครเล่นเกม เด็กๆที่บ้านเล่นเกมกันหรือเปล่านะครับ รูปแบบของ Time Frame Month ของ Roblox เนี่ยมีการทำ ลักษณะของ Triple Bottom นะครับ อันนี้เนี่ย การขึ้นแบบนี้เนี่ยอาจจะ มีลุ้นที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะครับสำหรับ Roblox นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาดูใน Time Frame Day นะครับเห็นนะฮะ เนี่ย Time Frame Day เนี่ย กำลังจะขึ้นไปอยู่เหนือ 200 แต่ว่าต้องลุ้นให้ ดูไตรมาสตรงนี้ฮะ ไตรมาสเนี่ยจะประกาศวันที่ 8 เนี่ยที่จะถึงเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ Roblox ก็ เอาเป็นว่ามีลุ้นพอสมควรถ้าเกิดขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าทำ Triple Bottom ใน Time Frame Month นะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ ความจริงเนี่ยผมลุ้นมากเลยนะหุ้น O เนี่ย เพราะว่า ประกาศไตรมาส พรุ่งนี้เนี่ย อ๋อประกาศวันนี้นะครับเนี่ยฮะ ประกาศไตรมาสวันนี้ตอน ตลาดปิดนะครับ ก็ไม่แน่ใจเลยว่า จะออกมาเป็นอย่างไรดูสภาพแล้วติดลบมา 1.1% นะครับ 1% นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าประกาศออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยลงมาตรง2ในฟิโบนัชชีเนี่ย อาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะครับ เนี่ยฮะ ถ้าเกิดเราดูจากตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นไปเนี่ยถือว่าเราซื้อได้บอททอมมากมากเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ลิลลี่บวกขึ้นมาแรงนะครับ นะฮะ คุณเอเซเพนเก็บรอลิลลี่อยู่ใช่ไหมฮะ ไม่ลงมาให้เก็บเลยฮะ <laughs> โอเค ไม่แน่ใจว่าคุณเอเซเพน ตอนนี้เทรด ตัวคริปโตไปอยู่บ้างหรือเปล่าฮะ นะ เดี๋ยวนะ อ๋อสัปดาห์นี้เหรอฮะ ที่ผมเข้าไปก็ อย่างที่ผมบอกไปฮะ <laughs> Uber ฮะ Uber เข้าไปนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ ดูให้เลยก็ได้ฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวนะ วันหลังเดี๋ยวผมทำเป็นกราฟมาให้แล้วกัน ว่าพอร์ตตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้อันดับ1นะครับ อันดับ1แป๊บ กลายเป็นเป๊ปซี่ไปแล้วฮะ อันดับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ อันดับ1เป๊ปซี่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับ2หุ้นโอนะครับ อันดับ3 Uber อันดับ4 Meta อันดับ5 Microsoft ฮะ กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วฮะ <laughs> สัปดาห์นี้ผมเข้า Uber ไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว กำลังดูอยู่ว่าจะพิจารณาเก็บตัว O เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่า ผมคิดว่า O เนี่ยยังอยู่ใน ราคาที่ลงมาต่ำแล้วนะฮะ แต่ว่าเนี่ยกำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ ใน time frame มันนะครับ หุ้น O นะครับ แต่ยังเป็น ตัวแดงอยู่ฮะ ถัวอยู่ตอนนี้ครับ หุ้น O นะครับ ก็ อยากจะ ได้ปันผลออกมาแล้วก็สามารถเอาไปลงในตัวอื่นได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หุ้น O เนี่ย ถ้าเกิดดูจากพิจารณาจากราคาตอนนี้เนี่ย ถือว่า ตัว yield เนี่ยอยู่ที่ 6.04% นะครับ ของหุ้น O นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมเอาข่าวมาฝากประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครต้องการที่เก็บ <laughs> โอทุกเดือนเลยครับ ขอราคา ครับ ไม่เกิน 60 บาท 60 เหรียญนะครับ ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยผมว่า ราคาแล้วก็ดูจากยิวเนี่ยค่อนข้างจะ น่าสนใจนะครับ แล้วก็สะสมเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมีก็ค่อยเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ มีเล็กมีน้อยก็สะสมได้ครับ ประมาณนี้ ครับ วันนี้ก็ ท่าทางก็จะ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมก็จะเอาข่าวมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ